คลินิกอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด ออกเยี่ยมมอบถุงยังชีพ ให้แก่ผู้พิการทางการมองเห็นและผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการออกเยี่ยมมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้พิการทางการมองเห็นและผู้ด้อยโอกาสทางสังคมในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรักนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยคณะกรรมการกิ่งกาชาดเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดพร้อมมอบหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์น้ำเพื่อให้ผู้พิการได้ใช้ในช่วงที่โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กำลังระบาดโดยในวันนี้ได้เดินทางไปมอบในพื้นที่ชุมชนสองแควหนึ่ง สองแควสอง ชุมชนสักทอง ชุมชนบ้านเหนือสามัคคี และชุมชนร่วมแรงจำนวน สิบ ราย ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนโดยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและสถานีกาชาดเทพรัตน์ที่ สิบสาม ซึ่งการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และผู้ที่ได้รับมอบถุงยังชีพต่างมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง